ดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นตรงกับวันพระนะคะ ได้เจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เอสได้จุด ได้ขอได้ ถวายผลไม้ทั้งดอกไม้ ให้แด่คุณพระคุณเจ้านะคะปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาและตะไคร่นะคะ แล้วก็ ถวายดอกไม้ให้เด พญาปีเสียด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอสจะให้ดูเลขธูปนะคะ ดูซิว่าวันนี้เอสลงช่อง ตัวเลขมงคล จะออก ไหมวันนี้ซึ่งเป็นแนวทางของฮานอยนะคะ ซึ่งตัวแรกก็ได้มา ได้ออกมาแล้วนะคะ ชัดเจนนะคะเดี๋ยวเอสให้ดูนะคะ สาธุด้วยกันนะคะ ขอบุญบารมีปู่ศรีสุโธ หลวง ปู่สวง หลวงพ่อรวย หลวงปู่ทวด ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา ท่านตาไข่นะคะ นี่นะคะพญาปีเสียที่แอดได้จุดขอหวย ขอหวยรัฐบาลนะคะ แต่วันนี้ขอแนวทางฮานอย ซึ่งเป็นเลขมงคลนะคะ เอฟ ซี เห็นตัวเลขชัดเจนแล้วนะคะ ตัวแรกออกมาแล้วนะคะ สาธุสาธุเด้อปู่ ขอให้ตัวเลขมงคลออกตรงๆเด้อ เดี๋ยวเอสขอตัวไปไหว้อากงอาม่าก่อนนะคะ เอส บัตรพระไหว้สองที่นะคะ เอสกลับมาดูให้อีกทีหนึ่งนะคะ ไหว้อากงก่อน ขอโชคขอลาภอากง ตัวที่สองออกมาแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ตัวแรกเป็นเลขห้านะคะ ตัวที่สองเป็นเลขเก้าค่ะ สาธุสาธุ ขอให้เป็นเลข ฮานอย เป็นเลขมงคลนะ ดูวันนี้แอดลงช่องถ่าย ลงช่องดูซิเลขจะเข้าไหมเพราะ เมื่อวันพฤหัส จุดธูปได้ สองเก้าหนึ่งออกสองเก้าฮานอยปกตินะคะ ตัวที่สามกำลังจะออกมาแล้วนะคะ เลขอีหยังน้อ น่าจะเป็นเลขสองนะคะ เลขเก้านี้อาจจะเป็นเลขหกก็ได้นะคะ ใครที่ชอบฮานอยนะคะ น่าจะเป็นเลขสองนะคะ อืม ทูบเอียงไปหน่อย สองหรือสามเนาะ เดี๋ยววันที่สิบห้าเอสจะจุดธูปขอหวยรัฐบาลนะคะ ถ้าตรงเลขอันยังไง เดี๋ยวเอสก็จะลงให้เหมือน จะลงให้ เผื่อท่านใดที่หาซื้อได้นะคะ เลขสามชัดเจนนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ เบิ่งเอาเด้อเด้อเบิ่งเอา อาจจะเป็นห้าเก้าสามห้าหกสามนะคะ ไปจับเอาเองนะคะ สาธุ สาธุเด้อปู่ ตะไคร้ ให้สามตัวแตกฮานอยนะแม่ สามตัวแตกตรงๆ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ นี่เอ็กก็ได้มีของดีนะคะ ได้มีของดี ได้รกแมวมาไว้บูชานะคะ ชื่อน้องมารวยค่ะ น้องมารวย ทำด้วยความศรัทธานะคะ สิ่งมองสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ ทำแล้วได้เราก็ทำอยากแบ่งปันนะคะ ชัดเจนนะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ชอบก็ตามนะจ๊ะเด้อ บ่มักก็ผ่าน สาธุ สาธุ เอสขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ